หายดิเรียบร้อย บาเวอร์ เรียบร้อยฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการเติมเกมราคาถูกนะครับ ต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆราคาถูก การันตีไม่ refund แน่นอน1,000,000%แถมเติมถูกกว่าในเกม 20-30%ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop หรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับ เพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า 50,000 คนนะครับ โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีคนถามมาว่า ตัวที่ใช้ในการแลกโคเซ่เนี่ยต้องใช้ตัวอะไรบ้างแล้วก็มีตัวอะไรบ้างนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการแลกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ว่าผมทำการแลกไปแล้วว่าต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ขึ้นให้อยู่นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะให้ใช้นักเตะ112 1 ตัวแล้วก็111 1 ตัวนะครับ แล้วก็นักเตะ110 1 ตัวแล้วครับ แล้วก็ข้อกำหนดนะครับก็ต้องใช้เงิน 20M ในการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นะครับ ก็ส่วนของเรื่อง 112 111 110 เนี่ยก็ได้จากการตัวฟรีที่เรา ไม่สามารถขายได้นะครับ เราก็จะใช้ในการแลกตัวโคเซ่114 นะครับ วันนี้ก็มารีวิว โคเซ่114 นะครับ มาวันนี้จะมารีวิวโคเซ่114 นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ คน ก็จะได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เกือบได้ทุกคนแหละนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีพวกอะไรในการ ใช้เนี่ยก็ยัง อาจจะยังไม่ได้เล่นนะครับผมโอเค อันนี้ผมมารีวิวส่วนตัวที่ผมใช้ได้เล่นแล้วนะครับโอเคนะครับ แล้วก็จะเล่นให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับมูลค่าที่ขายไม่ได้อยู่ที่ 700M นะครับผม ก็ ตัวนี้ให้มาที่ skill 4 ดาวขวา 5 ซ้าย 5 นะครับ แล้วก็ ส่วน overall ที่ให้มาคือ 114 นะครับผมอัพเป็น 25 นะครับ เทรน 25 ก็จะกลายเป็น 136 นะครับ ไม่รวม skill boost นะ ส่วนของ skill boost ก็คือกองหน้าตัวเป้านะครับ ก็น่าจะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้จุดเด่นก็คือการโหม่งบอลที่ค่อนข้างที่จะดุดันเลยนะครับ โอเคนะ มาดูครับ ตัวนี้นะครับบวกมาทางของการเร่งความเร็วหรือ speed ต้นนั่นเองเลยครับเผื่อ speed ปลายก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับ แต่ก็ถือว่ายังวิ่งได้อยู่นะ แล้วก็การทำประตู 173 ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็พลังการยิง การควบคุมตำแหน่งดีนะครับ ก็เขียวทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีบวกเพิ่มขึ้นมาคือยิงลูกไกลได้ดีนะครับ แล้วก็พวกการเลี้ยงบอล การควบคุมบอลความว่องไวเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจุดเด่นก็คือ อย่างที่บอกไปนะครับก็คือการโหม่งนะครับก็คือ 180 เลย ความแข็งแกร่งก็มีการกระโดดก็บวกมาอีกนะครับผม ส่วนของความสูงก็ 184 นะครับ แล้วก็การบุกกับรับก็คือบุกสูงรับกลางนะครับ ส่วนคุณสมบัติแก้กับดักล้ำหน้า แล้วก็หม่งลูกทรงพลังแล้วก็เล่นเบอร์ทีมนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ใช้แล้ว เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับว่า ตัวเนี้ยที่ EA แจกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ มันเล่นได้ดีหรือเปล่านะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดู 1 เกมเหมือนเดิมนะครับ ว่าวันนี้เขาจะทำได้กี่ประตูแล้วก็ โหดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปวันนี้เลยครับ และก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่เล่นกันเลยนะครับผม โอเคครับ เข้ามาสู่การ เล่นแล้วนะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้แบตผมก็ 24 ไม่รู้ว่าจะแหลกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย ผมแบตน้อยแล้ววันก็จะแหลกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะแหลกหรือเปล่านะ โอเคครับ ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็เจอหน้าคู่ตึงๆเลยนะครับและเราเป็นหน้าเดียวที่ ตัวใหม่ก็อย่างที่บอกแล้ว มาครับ โอเคก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่ก็ไม่ได้แหลกอะไรมากนะ ยังเล่นได้อยู่นะครับ โอเค มา ฟาวเฮ้ยไม่ฟาวไม่เป่าฟาวด้วย ผมได้คาเซมิโร่มานะผมก็อยากยังไม่ได้ลองเหมือนกัน โอเคครับเหมือนตอนนี้เขาบุกอยู่ครับ แล้วเปิดมาลูกนี้ เขี่ยบอลไปได้โมกลับมาสวย สวย สวย ไปแล้วโคเซ่โคเซ่โคเซ่ โคเซ่ตอก ไป เอาวันนี้ผมจะปั้นแต่โคเซ่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็น EP ของโคเซ่ เค เคแหลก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  โอเคแหลก โอเค โอเคโคเซ่ โคเซ่ โคเซ่โคเซ่ สวย โคเซ่หลอก มันแหลกอ่ะ ถ้าไม่แหลกเนี่ยน่าจะ เฟี้ยวๆกว่านี้อยู่ โอเคครับมาปั๊มได้สวย เดวิด มาโคเซ่ สวยลูกนี้ไปเอง โอ้โห fake shot fake shot หาย ยิงโอ้โหเฮียเกือบไปแล้ว แล้วก็ดูเป็นแนวทางได้ครับผม โคตรสวยไปแล้ว โอ้โหตอกลูกนี้หายเลย โอ้โหแหลกแหลกมาก โอเคครับมาเริ่มกันใหม่ เมื่อกี้ แบตมันหมดแล้วแบบมันค้างๆยังไงไม่รู้อะ โอ้โห แต่ว่าหมดเร็วนะโคเซ่ดูดิหลอดแม่ง แดงเลยอะโคเซ่หลอดแดงอะ เอาใหม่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  ตั้งตัวใหม่ดิ ดูครับเราจะเปิดไปให้โคเซ่นะครับ เปิดไปโคเซ่สวย ยังไงโอ้โหแม่งแหลก จบชีวิตฉันให้เธอ โคเซ่โคเซ่ โอ้โหฟาวลูกนี้โคเซ่ เฮ้ยเหลืองไปดิเอ้าจ้าอย่างเงี้ยเอ้าไอ้เหี้ยไม่ได้ด้วยฮะ เปิดมา ปล่อยออกไปปล่อยออกไปสวย ใจเย็น ใจเย็น โอเค โอเค โอเคโอเค โอเค โอเค ใจเย็นใจเย็นอูฟาวไม่จานเนื้อได้ทันที ได้แล้ว โค้ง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 หาย ไอ้เหี้ยเสียบได้เฉย เดี๋ยวหาโคเซ่ก่อนนะ ใช่ปะวะเออใช่ หายดิเรียบร้อย บาเวอร์ เรียบร้อยฮะ บาเวอร์นี่โหดจัดโอเคฮะ แพ้ชนะ แพ้ชนะไม่สำคัญนะเอ้าไอ้เหี้ยแม่งฟาวง่ายเกินนะ เอาดีๆมันก็ฟาวง่ายเกินบางทีจังหวะมันก็ฟาวยากบางทีก็ฟาวง่ายอ่ะ ใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นวัยรุ่น สวย สวยมาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้โห ตึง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  ตึงตึงอยู่ ยังตึงอยู่ ยังไงครับ เฉีย เชียละ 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 เชียละโคเซ่โคเซ่เอาหน่อย เอาหน่อยตอกไป ตอก ตอกไป ตอกไป โอ้โหหลุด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 โอ้โหยิงเสา อันนี้จริงอ่ะตอนแรกอ่ะถ้าเล่นแบบไม่อัดคลิปแบบมันจะไม่แหลกเลยนะแต่พออัดแม่งแหลกตลอดเลย มาเร็วดิ มาเลยดิ มาเร็วดิ หายโอ้โห เกือบหายแล้วนะเกือบหายแล้วนี่ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ นี่ไง ดูฮะ โอ้ย เกือบไปครับก็คร่าวๆนะครับก็ถือว่าโคเซ่สุดยอดนะครับก็ใครที่ได้ลองเล่นแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ